คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาที่ Alien Hunter กันนะในเว็บไซต์ lsm99 นะครับผมด้วยเครดิต 1,000 เครดิตนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะเป็นไงนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้อันนี้ห้องพิเศษหรือห้องธรรมดาวะเดี๋ยวต้องรอดูไปก่อนนะครับ โอ้โหเพราะบนซ้ายแม่งยิงรัวมากเลยวะทุกคน โอ้โห แม่งตาลายหมดเลยเนี่ย โอเค โอเค มาห้องธรรมดามาแล้วครับผม มายิงกันเลยครับ ไป เอากระบอกจะเร็วไปหน่อยนะ เอาไปกระบอกเดียวพอครับผม มาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย บอกปกติบอกเดียวนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับผม โอเคเอเดนมา ช้างมาสวย อุ้ยเซลฮันเตอร์มาครับผม โอเคขอปรับเป็น4เลยครับ ร่างแรก ขอหน่อยเว้ย ขอหน่อยเว้ยร่างแรก มา เอ้ยร่างแรกมา โอ้โห แต่เราไม่ได้ครับผม โอเค ไม่เป็นไรครับผมมา เรายังมีร่าง2อยู่ครับ ไม่กลัวอยู่แล้ว ไป บอกเลยครับผม มาเป็น5เลย เฮ้ยมาครับผมร่าง2โอเค เรียบร้อยครับ มาได้เท่าไหร่อุ้ย 1,500 โอเคกำไรมาแล้วนะครับผม ตอนนี้กำไรของเราอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับวันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ มา ขอต่ออีกหน่อยได้ไหมเผื่อได้อีกนะครับ โอ้โหจะลดลงเรื่อยๆเลยว่ะเอ้ย โอ้โห ไม่แตกให้ผมครับผม โอ้โห เอ้ยอุตส่าห์ได้กำไรมาแล้วอ่ะ ตอนนี้คือแบบว่ากำไรลดแล้วนะครับผม เหลือแค่กำไร500เอง มาต้องลองต่ออีกหน่อยครับผม ไป โอเคดูเขาก่อนไททันครับ โอ้โห เฮ้ย ผมได้เหรอ ใช่ไหมเพราะมันผมใช่ไหม โอ้โห ไม่ได้ทุกคน โอ้โห ตอนแรกผมตกใจปืนมันยิงไม่ออกทุกคนนึกว่าผมได้นะ โอ้ไม่ใช่อยู่ว่ะ โอเค เอ้ย แต่ hunter มาครับ โอเค ได้มา300ครับผม มาถือว่าสวยงามอยู่นะ มาล้าง3ครับผมไอ้ล้าง2โอ้โหล้าง2ยิงไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรครับ ไปอย่างน้อยล้าง3ต้องได้ครับผม เอ้ย เอเลนมาล้าง3ล้าง3ล้าง3อุ้ย ได้ใช่ไหมโอ้โห ไม่ได้อีก โอ้ทำไมปืนมันแบบว่าบางทีมันก็ยิงไม่ออกนะครับผมก็เลยสับสนนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ได้ไข่มาผม น่าจะเป็นกำไรออกได้อยู่ครับตอนนี้ โอเค สวยงาม ได้มา อุ้ย500ครับผม โอเค ตอนนี้กลับมาที่ 2,000 ได้แล้วนะครับ ถือว่าสวยงามอยู่นะ แหม ตอนแรกสัตว์ได้กำไรมาแล้วนะครับผม ได้มาแบบเกือบ 3,000 เลยอะแต่ตอนนี้ก็เหลือกำไรแค่ 2,000 นะครับ เพราะว่าผมเดินเผลอยิงพีไปหน่อยนะครับ ผมก็แบบยิงเพลินนะครับ ก็เลยตอนนี้เหลือกำไรแค่ 1,000 นะครับผม แต่ก็ถือว่า โอเคครับผม ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด Subscribe นะครับผม และอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ